สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะแม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งของวันที่ 2 ตุลาคม 2568 นะคะมื้อนี้เนาะแม่เพนได้ลงคลิปแนวทางฮานอย ทุกสำนักทุกอาจารย์ให้ไปแล้วเนาะแล้วก็มีคลิปพูดคุยให้กำลังใจกันนะคะ หลังหวยออก <laughs> วันที่ 2 เนาะแล้วก็คลิปนี้แม่เพนจะพา FC ทั้งช่องมาตามเอาแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ของแอดมารวย แล้วก็จะพา FC ทั้งช่องโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะว่าเพิ่นว่าจะให้แนวทางลาวไว้เลยนะคะ ก็เลยจะได้โทรหาพ่อกันเนาะว่าเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะแก้มือจากรัฐบาลไทยได้เนาะค่ะ เดี๋ยวโทรไปคุยกับพ่อกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำเพง แล้วก็ทุกเซียนทุกอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเนาะสู้ๆไปนำกันค่ะโทรไปแล้วค่ะผู้ใดอยากติดต่อหาพ่อก็ติดต่อได้เด้อเบอร์ 0846375116 เป็นเบอร์ส่วนตัวของพ่อเนาะค่ะ
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
หวยลาวพรุ่งนี้วันที่3 ตุลาคม
ค่ะ
2568 ให้
ค่ะ
ลอย9ตัวรูด9ตัวเดียวล่างบน
อ๋อหวยลาววันที่ 3เนาะ
3 ตุลาคม
ให้รู
68
ด 9บนล่างค่ะ
ลอย9ตัวเดียว 93 94 95 96
ค่ะ 93 94
ข่าวดีข่าวด่วนดูดวงไม่แม่นไม่ต้องจ่ายตังค์พิสูจน์ได้เลย
95
อย่าไปถามแม่ครัวว่าอร่อยไหมถามคนกินแล้วจะดีกว่า
ค่ะ
ใครอายุ37 38 39 46 47 48 5 5 5 5 6 5 7มีเคราะห์อยู่ไม่เชื่อตรวจสอบได้เลย
ค่ะ
ใครพิสูจน์ได้เลยอย่าใครต้องการแก้ดวงให้พิสูจน์ได้เลยโทรมาหาที่หมอดู 0846375116 ขอบคุณนะครับแม่น้องคำแพง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะพ่อนี่ค่ะ มาเร็วไปเร็วนะคะ ไม่รอช้า <laughs> ลอย 9ตัวเดียวนะคะ บนล่างค่ะ งวดวันที่ 3 ตุลาคม 2568นะคะ ว่าจะถามว่าเน้นตัวใดก็ยังบ่ทันเนาะ เดี๋ยวโทรไปอีกเทียนึงเนาะโทรไปถามอีกตัวหนึ่งว่าจะเน้นตัวใดนะคะ โทรไปถามอีกเทียนึง
ว่าไงนะว่าไงน้อง
ว่าจะถามอาจารย์ว่ามีชุด 3 ตัวบนไหม แล้วก็ 2 ตัวเนี่ย
094เม็ดเดียว
094 เม็ดเดียวแสดงว่า 2 ตัวก็เน้นไปที่ 94 เม็ดเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่โอเคครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ วางสายเร็ว 094 เม็ดเดียวนะคะ 094 เนาะค่ะ สามตัวบน 094 เม็ดเดียว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปเบิ่งตัวเลขให้ชัดๆ กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ทุกๆ อย่างก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้ FC ทั้งช่องพิจารณาแล้วก็เอาไปแคปหน้าจอเนาะค่ะ เอาไปเทียบใส่หลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักที่ให้แนวทางมาในช่องน้องคำแพง Channel นะคะ เนาะ อ่ะ สู้ๆ ค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ตัวเลขเพิ่นให้ตัวใดแน่นะคะ ระหว่างของหมอดูเลขเด็ด อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็แอดมารวยนะคะ ของแอดมารวยเข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้วนะคะ เนาะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ มาค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC มาเบิ่งตัวเลขผลงานของแต่ละสำนักที่ให้งวดที่แล้วมาก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเอาตัวเลขลาวพัฒนางวดวันที่ 3 วันศุกร์ที่ 3 นะคะ ตุลาคม 2568 กันต่อเนาะ กางวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 เลขหกตัวออกที่ 459 506 นะคะ ห้าตัวออก 59 506 สี่ตัว 9506 สามตัวบน 90 เอาบนบ่ถืกตัวนี้ เขียนผิดแล้วค่ะ FC 506 เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ FC แม่น้องคำแพงเนาะ ก็เป็นแบบนี้บ่อยมาก อย่า อันใดบ่ถืกบ่ควรก็ให้ทักให้ท้วงมาบอกได้เด้อค่ะ 506 นะคะ สามตัวบนเนาะ สองตัวบนก็จะเป็น 06 สองตัวล่างก็คือ 95 นะคะ ของแอดมารวยนะคะ งวดวันที่ 1 เข้าที่นี่ค่ะ เน้น 16 เลขออก 06 บนนะคะ เข้าตรงๆ สามงวดติดต่อกันแล้วนะคะ ของแอดมารวยเนาะ งวดก่อนก็เข้าอะไรนะ 74 เนาะ 47 74 ของเพิ่นก็ 27 ล่างนะคะ งวดที่แล้วเข้า 27 ล่างตรงๆ งวดนี้เข้า 06 บนตรงๆ งวดก่อนเข้าตรงๆ นะ เลขเพิ่นถ้าเข้าจะเข้าตรงๆ เนาะ แต่ว่าเฮาก็กลับไว้ได้ดีกว่านะคะ FC กันไว้เนาะค่ะ สามงวดนี้เข้าตรงๆ ทั้งสามงวดเลยค่ะ FC ของแอดมารวยเนาะ ของอาจารย์เสรีวิ่งรูดเด่น 0 เม็ดเดียวนะคะ 0 มา แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ให้ 0 ให้ 50 70 เน้น 70 เลขออก 06 นะคะ 6006 เนาะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเข้านะคะของเพิ่น อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปของเพิ่นนะคะ งวดวันที่ 3 วันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 นะคะ ก็ลาวพัฒนาหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 9 เม็ดเดียว ก็คือจับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 93 94 95 96 เน้นที่ 94 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 094 เม็ดเดียวนะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อหาพ่อนะคะ ผู้ใดอยากจะคุยธุระส่วนตัวอีหยังก็แล้วแต่เนาะ ติดต่อหาพ่อได้เบอร์ 0846375116 นะคะ ทวนคืนให้อีกเทื่อนึงนะคะ ลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดงวดวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 ให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 เม็ดเดียว จับคู่ให้ชุด 2 ตัวให้ 93 94 95 96 เน้นที่ 94 ส่วน 3 ตัวบนให้ 094 เม็ดเดียวนะคะ มาต่อที่ของแอดมารวย ส่วนของแอดมารวยงวดนี้วิ่งรูดเด่น 0 กับ 1 นะคะ เด่น 0 กับ 1 บนล่างเนาะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 02 03 04 63 64 เนาะ แล้วก็ 51 71 81 นะคะ เน้นที่ 51 กับ 71 เนาะ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาของแอดมารวยให้วิ่งรูดมาเด่น 1 รอง 0 แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะ จับคู่ก็เข้าชุดรองนะคะ 06 ค่ะ เข้าตรงๆ บนเนาะ งวดนี้ ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 0 กับ 1 เพิ่นจับคู่ให้งวดนี้ก็จะมี 02 03 04 51 71 81 แล้วก็ 63 กับ 64 งวดนี้เน้นที่ 51 กับ 71 นะคะ ของแอดมารวยเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของแอดมารวยแล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดนะคะ โอเคเนาะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ ลาวพัฒนาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์วันนี้วิ่งรูดบนเด่นที่ 5 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ชุด 3 ตัวบน 805 055 ชุด 2 ตัวบน 05 กับ 55 ส่วนล่างค่ะ ล่างวิ่ง 8 เม็ดเดียว ชุด 2 ตัวล่างก็จะเป็น 58 กับ 80 เน้นที่ 58 นะคะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ วันพุธแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้นะคะ ของเพิ่นก็เข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่นะคะ แม่เพ็ญส่งในกลุ่มให้อยู่เนาะ <coughs> โอ้ย ตาย ขอโทษหลายๆ แม่เพ็ญส่งลงในกลุ่มให้อยู่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษนะคะเนาะ งวดนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2568 วันศุกร์นะคะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้บนวิ่งเด่นที่ 5 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 805 055 ชุด 2 ตัวบนมี 05 กับ 55 นะคะ ส่วนล่างวิ่งรูดเด่น 8 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวล่าง 58 กับ 80 เน้นที่ 58 นะคะ มาต่อสำนักที่ 4 ก็คือของอาจารย์เสรี งวดนี้ลาวพัฒนาของอาจารย์เสรีวิ่งรูดบนล่างเด่น 8 เม็ดเดียวนะคะ มี 58 98 88 และ 68 เน้นที่ 68 ส่วนชุด 3 ตัวบน 568 นะคะ ของอาจารย์เสรีค่ะ นะคะ งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาเนาะ วันที่ 1 ให้วิ่งรูดเด่น 0 เม็ดเดียว 0 มานะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ เน้น 70 เลขออก 0660 เน้นลดไปแต้มหนึ่งเนาะ งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่น 8 เม็ดเดียว 58 98 88 และ 68 เน้นที่ 68 3 ตัวบน 568 เม็ดเดียวนะคะ แคปหน้าจอเอาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของอาจารย์เสรีนะคะ ตรงกันอยู่นะคะ ตรงกันที่ 58 เนาะ กับอย่างแน่ กับ ตรงกันที่วิ่งรูดเด่น 8 นี่แหละเนาะ ล่าง แต่ว่าก็เป็นบนล่างนั่นแหละเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ลงให้ก่อนหมู่ก่อนเพื่อนเลยเนาะค่ะ มาสี่สำนักด้วยกันนะคะ ก็คือของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ อาจารย์เสรี ของแอดมารวย และหมอดูเลขเด็ดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกอย่างก็เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ